ต้นเดือนกันยาแล้วครับทุกคนเริ่มใกล้แน่หายเราไปดูสายพานและกระเป๋าสำหรับเดือนกันยากันก่อนดีกว่าครับ พูดเลยว่าวันนี้คือเที่ยวบินมาเยอะมากนะฮะ จากญี่ปุ่นนะทุกคนสายพานสิบห้าในตอนนี้ฮะสายพานสิบห้าจากนาโกย่านะครับ ที จี สี่หกห้าครับดูทุกคนสายพานและกระเป๋าแบบแน่นๆนะแม้ว่าจะขึ้น last bag แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อเลยนะทุกคนตอนนี้ในโถงสายพานและกระเป๋าคนเยอะมากเลยฮะ ผมเดินงงๆจนมาถึงสายพานยี่สิบสามนะข้ามจากสิบห้ามายี่สิบสามเลยซึ่งอยากจะดูเที่ยวบินจากโตเกียวกันหน่อยฮะตอนนี้สายพานยี่สิบสามมีเที่ยวบินจาก Air Asia X นะครับทุกคน เอ็กซ์ เจ หกศูนย์หนึ่งนะครับเส้นทางจากโตเกียวขึ้น First Bag ครับ คือจำนวนผู้โดยสารที่รอกระเป๋าอยู่ตอนนี้ผมว่ายังไม่เยอะมากนะฮะส่วนหนึ่งน่าจะทยอยออกมานะเพราะกระเป๋าเพิ่งขึ้น First Bag เองนะครับทุกคนช่วงนี้เที่ยวบินญี่ปุ่นลงไทยในช่วงเวลาที่เรามาถ่ายคลิปกันบ่อยมากนะฮะ มีทั้งโตเกียวนะครับนาริตะนะครับซัปโปโรด้วยเดี๋ยวผมลองเดินไปสำรวจในจุดอื่นกันบ้างก่อนดีกว่าฮะสายพานยี่สิบสองนะเดี๋ยวไล่ไปเลยฮะ สายพานยี่สิบสองทุกคนจากคุนหมิงนะครับ เอ็ม ยู เจ็ดสี่หนึ่งนะครับจากจีนมาบ้างแล้วครับแต่เนื่องจากตอนนี้คือ gate open อยู่นะครับกระเป๋ายังไม่ออกเลยแล้วผู้โดยสารยังไม่เห็นเลยนะทุกคนด้านในตมยังเป็นผู้โดยสารทรงยุโรปเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นเที่ยวบินจากเวียนนานะครับเดี๋ยวเรารอไปเช็คดูว่ามาจากสายการบินไปลงสายพานไหนครับนี่บรรยากาศหลังจากผ่าน passport control ของตมนะครับก็จะทยอยออกมามีผู้โดยสารบางส่วนออนอยู่ข้างหน้าทางออกอยู่ด้วยนะครับเดินผ่านตรงนี้แวะหน่อยนะครับ last bag ของ Vistara Airlines จากนิวเดลีนะครับทุกคนสายพานยี่สิบเอ็ดนะครับกระเป๋ามีนะครับแต่ผู้โดยสารน่าจะทยอยออกไปกันแล้วนะหรืออาจจะยังไม่ออกมาจากตมก็ได้ครับ ผมพูดเลยนะครับว่าตอนนี้สายพานและกระเป๋าเกือบทุกสายพานมีการเปิดใช้งานกันหมดขึ้นว่าจะ open หรือว่าเป็น last bag เท่านั้นเองครับสายพานนี้คือสายพานยี่สิบนะครับทุกคนเส้นทางมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับจากกัวลาลัมเปอร์นะครับแต่ว่ายังเพิ่งเปิด gate นะครับเปิดสายพานนะครับ open นะครับรอกระเป๋ากันอยู่นะตอนนี้ผู้โดยสารรอกันอยู่ในโถงเยอะมากใครที่ถามว่ามีซิมหรือเปล่าข้างในนี่ฮะมีร้านขายซิมเพียบอยู่แล้วนะครับในสายพานและกระเป๋าและสายพานที่สิบเก้าจากฮานอยนะครับเวียดนามนะครับเส้นทางเวียดนามแอร์ไลน์นะครับทุกคนขึ้น last bag แล้วกระเป๋าแทบไม่เหลือแล้วครับ สายพานสิบแปดทุกคนผมเดินย้อนทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> จากสิบห้าไปยี่สิบสามเลยครับจากฮ่องกงทุกคนนี่คือวันนี้คือหลากหลายมากๆนะฮ่องกงแอร์ไลน์ครับทุกคน last bag แล้วจากฮ่องกงกระเป๋าถือว่าเหลือประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินผ่านกระเป๋าเออสายพานสิบแปดไปสิบเจ็ดบ้างซึ่งทางนี้จะเป็นทางแคบๆหน่อยที่ออกจากตมด้านหลังนะ ไปดูที่สายพานสิบเจ็ดกันครับทุกคน สายพาน สิบเจ็ด เพิ่งเปิดนะครับจาก Vietjet Air นะครับ .com นะครับ วี แซด เก้าหกหนึ่ง จากดานังโอเวียดนาม สอง สายพานติดๆเลยครับ แต่ไม่ต้องตกใจที่ไม่มีกระเป๋านะครับ เพราะยัง open ยังไม่ขึ้น First Bag เลยนะ คือผมกะว่าผมย้อนกลับมาที่สายพาน สิบหก เราจะเห็นผู้โดยสารนะครับ แต่มุมไบจาก Indigo Airlines นะครับ ยัง open อยู่สำหรับ gate สิบหก นะครับ น่าจะยังไม่มีกระเป๋าเลยทุกคน ทุกคนข้างหน้าคือสายพาน สิบห้า ที่เรามาแวะกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จากนาโกย่านะครับ ตอนนี้เป็น flyscoot dot com Singapore Airlines ซึ่งเปิด open ต่อเลยนะครับ สายพานนี้แบบรู้สึกว่า popular มากๆเลยเกือบทุกสายพานแล้วยังไม่เจอสายพานไหนที่ยังปิดการใช้งานอยู่เลยนะทุกคน
เราเดินมา
สายพาน สิบสี่ เดินทางมาจากสิงคโปร์นะครับ จาก Singapore Airlines นะครับ ขึ้น last bag เลยเหมือนกันครับ หากจะดูในพื้นที่รอของผู้โดยสารจะเห็นว่าตอนนี้แทบไม่มีผู้โดยสารรออยู่แล้ว แต่เหลือกระเป๋าอยู่ในสายพานอยู่บ้างนะครับ นิดหน่อยครับ ไปต่อกันทุกคนสายพาน สิบสอง นะไม่มีสายพาน สิบสาม นะครับ คือมาจากพนมเปญแล้วก็หลวงพระบางนะครับสกายอังกอร์แล้วก็บางกอกแอร์เวย์นะครับ ขึ้น last bag ของพนมเปญนะครับแต่ขึ้น first bag ของหลวงพระบางนะครับ คือผมคิดว่าสำหรับเที่ยวบินจากหลวงพระบาง น่าจะมีผู้โดยสารกำลังทยอยเดินออกจากตมเพื่อมารับกระเป๋านะครับนี่ก็จะลงเลงลงเลงหน่อยนะครับ แต่สังเกตในช่วงนี้คือสายพานรับกระเป๋าจะมีการใช้งานเยอะพอสมควรนะครับสองเที่ยวบินต่อกันเลยนะ ทุกคนครับเวิร์กนี้จะเห็นผู้โดยสารเดินเยอะหน่อย แล้วมีความหลากหลายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งฝั่งโซนเอเชียนะครับ แล้วเดี๋ยวผมรอดูว่าเวียนนาหรือยุโรปจะไปลงสายพานไหนนะครับสายพาน สิบเอ็ด กวางโจวทุกคนจาก China Southern Airlines ผมพูดเลยว่าเที่ยวช่วงนี้เที่ยวบินจากจีนญี่ปุ่น เกาหลีเงี้ยมีเยอะมากๆนะครับ นี่จาก China Southern Airlines from กวางโจวนะครับกระเป๋าแน่นๆเลยแต่ขึ้น last bag แล้วครับไปกันต่อทุกคนจากสายพาน สิบเอ็ด ไปสายพาน สิบ โอซากะญี่ปุ่นอีกแล้ว ที จี ทุกคนช่วงนี้ญี่ปุ่นมาลงบ่ายๆกันเยอะเลยนะ โอซากะจากญี่ปุ่นขึ้น First Bag สีเขียวนะทุกคนกระเป๋าทยอยออกผู้โดยสารในจุดที่รอกระเป๋ายังไม่เยอะมากนะครับ คิดว่าเดี๋ยวคงทยอยมานะฮะแต่ข้างสายพานที่ สิบ ทุกคนด้านนู้นนะที่เดินสวนออกมาเนี่ยมีผู้โดยสารเยอะมากนะ เดี๋ยวผมต้องลองเข้าไปดูว่ามาจากไหนกันบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นเอเชียครับ อยู่นี่นี่เองเวียนนาเที่ยวบินจากเวียนนานะครับสายพานที่ เก้า นะครับน่าจะอยู่จุดเดิมๆของของสายพานจากประเทศยุโรปนะครับ คือจากที่เราสังเกตกันหลายครั้งนะครับเที่ยวบินจากยุโรปไม่ว่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตเองนะครับหรือเวียนนาเองนะครับจะมักจะใช้สายพานที่ เก้า ผมก็แบบเริ่มสังเกตเห็นบ่อยขึ้นนะทุกคนจะเห็นว่ายิ่งช่วงบ่ายมากขึ้นนะจำนวนผู้โดยสารในโถงสายพานรับกระเป๋าก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนี่เวียนนาผมเดินอ้อมมาข้างหลังนะเนื่องจากขึ้น First Bag นะครับของ Austrian Airlines นะครับก็อาจจะมีผู้โดยสารที่รออยู่เยอะหน่อย แต่ว่ากระเป๋าที่เหลืออยู่ในสายพานก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวต้องรอกระเป๋าออกมาเรื่อยๆสายพานที่แปดทุกคนตอนนี้คือใช้ทุกสายพานจริงๆนะครับในวันนี้นะซัปโปโรนะครับญี่ปุ่นอีกแล้วนะทุกคน
ครับ
ที จี หก หกเจ็ดหนึ่ง ครับขึ้น last bag แล้วดังนั้นไม่แปลกใจนะครับในสายพานแทบจะไม่เหลือกระเป๋าแล้วบางส่วนผมว่าเขาผู้โดยสารเอาออกมาตั้งข้างนอกแล้วอะหรืออาจจะเป็นสายการบินออกมาตั้งเรียงไว้นะครับรอผู้โดยสารมารับไปครับ ทุกคนผมรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากนะฮะตอนเที่ยงที่เราไลฟ์กันไปแทบจะไม่ค่อยมีผู้โดยสารเดินออกมานะตอนนี้เที่ยวบินที่เดินออกจากในตมแล้วก็มารับกระเป๋าที่สายพานเนี่ยคือเยอะค่อนข้างเยอะๆเลยฮะแล้วสายพานแล้วกระเป๋าก็มีการเปิดใช้งานทุกสายพานจริงๆไปดูสายพานที่เจ็ดทุกคนที่อยู่ด้านในนะครับจากสายการบินไทยนะครับแล้วก็ ดับเบิลยู อี คือไทยสมายนะครับฮ่องกง ที จี หกศูนย์หนึ่ง จากฮ่องกงครับเอ้ผมว่าเวิร์งด้านในเริ่มมีผู้โดยสารหนาตาขึ้นอ่ะคือ last bag แต่กระเป๋าที่อยู่ในถุงมีเยอะพอสมควรครับเท่าที่สังเกตในภาพรวมจะมีทั้งเอเชียไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือคนจีนเองนะครับที่มาจากฮ่องกงนะคาดว่าน่าจะไปเที่ยวกันนะยินดีต้อนรับทุกคนกลับบ้านสำหรับคนไทยนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเข้าสู่ประเทศไทยด้วยฮะอีกสองสายพานทุกคนโอ้วันนี้เปิดครบทุกสายพานจริงๆยืนยันแล้วนะสายพานที่หกมาจากโตเกียวฮาเนดะทุกคน ที จี หก เอ๊ะการบินไทยเยอะมากทุกคนที่ไปญี่ปุ่นฮะขึ้น last bag นะครับ แต่กระเป๋ายังเหลือเยอะมากๆเลยอะคือแน่นทุกคนดูดิแน่นมากนะผมคิดว่าผู้โดยสารน่าจะทยอยออกมาจากตมยังไม่หมดนะครับเหลือเยอะมากๆจริงๆ โอ้โห ที่เซอร์ไพรส์ผมคืออะไรรู้ปะสายพานที่ห้าคือเป็นสายพานแรกสุดของ เที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับมีการใช้งานทั้งสามแถบเลยทุกคนดูดิ แถบแรกนะ ที จี สี่หนึ่งหก จากกัวลาลัมเปอร์นะ last bag นะครับ แถบที่สองเป็น ที จี หกสี่เก้า ฟุกุโอกะ last bag นะครับกับแถบสุดท้ายคือ ที จี โอ๊ยการบินไทยขายดีมากนะจากเวียนเทียนนะครับเวียงจันทร์คือเปิด gate แล้วนะครับ ที จี ห้าเจ็ดหนึ่งครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเหลือจากเฉพาะเวียนเทียนนะเพราะว่ากระเป๋าที่อยู่ในสายพานไม่มีแล้วนะครับไม่ว่าจะมาจากกัวลาลัมเปอร์หรือจากญี่ปุ่นนะครับน่าจะรอผู้โดยสารจากเวียนเทียนอย่างเดียวเลยคือถ้าให้ผมเดานะผู้โดยสารที่เดินทางมาจากฟุกุโอกะนะครับมาพร้อมถุงกอล์ฟแน่นอนคนญี่ปุ่นชอบตีกอล์ฟที่ไทยมากครับคุณนั่งมากครับทุกคนครับผมพูดเลยว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่เห็นมีการเปิดใช้สายพานและกระเป๋าจนครบทุกสายพานนะครับซึ่งแตกต่างจากทุกครั้งมากแล้วจำนวนผู้โดยสารที่รอกระเป๋าอยู่ในโถงแล้วก็เดินเดินกันอยู่ตอนนี้คือเยอะสุดๆจริงๆครับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกไปเจอกันที่ข้างนอกโถง Exit B-Boy กันครับทุกคน ออกกันมาแล้วทุกคนจาก Exit B-Boy นะครับตรงนี้คือ Exit B-Boy ชั้นสองประตูห้าต่อประตูหกครับบรรยากาศในภาพรวมผมถือว่าคึกคักมากๆครับว่าคนแน่นมากๆว่าจะรอแลกเงินอยู่หรือกำลังรอเพื่อนนะครับรอกลุ่มอยู่นะครับที่ Exit B-Boy ขอบคุณทุกคนที่คอยรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหวังว่าจะชอบคลิปอัปเดตสนามบินกันแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะคือถ้าเกิดจะชอบนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ